สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับเข้าสู่ Mcford Channel นะครับวันนี้นะแม็กก็อยู่กันที่ด่านฟ้าเลยนะครับโชว์รูม Ford พระประแดงนะครับวันนี้มีรถนะครับมาอัปเดตให้ชมกันนะครับกับรุ่น Open Cab XL Plus นะครับค่าตัว เจ็ดแสนเก้าพัน บาทสีดำหล่อๆคันนี้นะแต่งเต็มแต่งดุขนาดไหนเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันนะครับต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับยอดนิยมและขายดีมากๆเลยนะด้วยออปชันของเขาที่เดิมๆที่มากับตัวรถเนี่ยมันน่าขับอยู่แล้วนะครับพอเติม อุปกรณ์เข้าไปหน่อยนึงก็หล่อมากๆเลยนะครับพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์เลยละกันเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรหรือแรงบิดนั่นเองนะครับจับคู่มาพร้อมกับเกียร์นะครับเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะฟอนต์ FORD นะหรือกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะลูกค้าเลือกเป็นสีแดงตัดสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับฟอนต์อ่าพร้อมกับไฟจิ๋วนะครับสามดวง แอล อี ดี นะตัวนี้เลือกได้เหมือนกันนะครับว่าจะติดไฟหรือไม่ติดไฟนะครับมาด้านบนกันก่อนเลยด้านบนนะครับลูกค้าเพิ่มเติมโดยการติดสกู๊ปทรงฟิตนะครับเป็นสีดำนะครับตัดสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับโลโก้ม้ามาแตงสีแดงหล่อๆอันนี้เลือกได้นะไม่ว่าจะเป็นม้ามาแตงกระทิงแรดนะครับเลือกได้และเลือกสีได้ด้วยนะอันนี้แปะลงไปเราไม่ได้ทำการเจาะแต่อย่างใดนะไม่มีผลต่อตัวรถนะครับถอดออกใช้งานได้ปกติเลยนะครับมาที่ไฟหน้าบ้างไฟหน้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับจะมีเส้น daytime นะหรือไฟ daytime นะครับแล้วก็ไฟลูกแก้วนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวมากดให้ดูแล้วกันอ่าไฟหรี่ก็ยังมีอยู่นะครับ ที่รถมันดูดุขึ้นนะครับตัวนี้ใส่ครอบไฟหน้าเข้ามานะครับตรงรุ่นของ Ranger เลยนะครับทำให้รถดูคมและดูดุนะครับทำให้รถดูน่าขับมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ กันชนหน้านะครับมีการเปลี่ยนนะตัวนี้นะก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับมาให้ด้วยนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวนะเป็นแบบ two-tone นะตัวนี้นะอ่าตัวนี้เดี๋ยวแม็กพาไปชมใกล้ๆว่ามันน่าใช้ขนาดไหนตัวนี้สามารถติดเซ็นเซอร์ได้ทั้งหมดอีกสี่จุดนะครับ อ่ากันชนเหล็กตัวนี้นะเป็นของ HAMMER นั่นเองนะครับพร้อมกับห่วงลากจูงนะครับมีห่วงลากจูงด้วยนะครับอ่าเป็น เหล็กสีแดงๆอย่างนี้นะครับหล่อและพร้อมลุยมากๆนะตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานนะเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับ ด้านข้างกันบ้าง ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับแบบปักหมุดนะเลือกได้นะปักหมุดหรือเรียบนะครับอ่าตัวนี้เลือกแบบปักหมุดนะครับมาดูช่วงล่างกันบ้างปีกนกอิสระแบบสองชั้นนะครับมาพร้อมกับโช้คอัพ twin tube นะครับถ้าจะเป็น สองจุดศูนย์ monotube เนี่ยแนะนำเป็นรุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะนอกนั้นจะยังเป็น twin tube อยู่นะครับแม็กและยางนะครับมองด้วยสายตาลูกค้าจะเห็นนะครับว่าตัวนี้น่าใช้มากๆเป็นแม็กขอบสิบหกลายมาเวลนะมาพร้อมกับยาง Monster นะครับ เอ ที สาม นะตัวนี้เป็น สองห้า สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้นะ อ่าหล่อมากๆเป็นหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกนะครับแก้มข้างนะครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบหรือเทอร์โบเดี่ยวนะครับตัวนี้นะระบายความร้อนได้จริงนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานทางไกลอ่ะ เครื่องยนต์ที่มันร้อนอ่ะมันจะระบายออกทางนี้ได้นะครับ กระจกนะครับเป็นกระจกพับมือนะตัวนี้นะเป็นกระจกสีดำตัดกับสีตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี สีส้มนะครับแล้วก็บานในนะหรือกระจกโคมด้านในเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับอ่า ฟิล์ม บอกทุกคลิปเลยเลือกได้ สี่สิบ หกสิบ นะครับแล้วลูกค้าบางท่านที่ให้แม็กเลือกก็ส่วนใหญ่แม็กก็จะเลือกให้นะตามที่ลูกค้าต้องการนะครับอันนี้สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ กันสาดนะครับติดให้นะครับทั้งทางด้านประตูเลยแล้วก็ด้านแคปด้วยนะครับ ราวหลังคาตัวนี้ติดเสริมเข้าไปนะครับ แกะออกได้ไม่มีผลต่อตัวรถแต่อย่าบรรทุกหนักเด็ดขาดนะหลุดนะแต่ ติดไว้เพื่อความสวยงามสติกเกอร์นะครับคันนี้เลือกได้แต่ หน้ารถเลยนะไปยังท้ายรถเลยเป็นม้า ตัวนี้เลือกได้เป็น สี่สิบ ห้าสิบ แบบเลยตามที่ลูกค้าต้องการเลยบันไดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอ่ะ ท้ายกระบะนะครับตัวนี้เลือกเป็น จี ที Outlander โรบาเหล็กแบบแขนยาวนะครับตัวนี้เลือกได้นะเราไขเข้าไปนะครับมันจะมีช่องใส่อยู่ก็อย่างที่บอกทุกคลิปเหมือนกันว่าถอดออกง่ายใช้งานง่ายติดตั้งง่าย การลอยฝาถังน้ำมันนะครับใช้งานง่ายนะครับถ้าเราปลดล็อกรถอยู่นะครับปลายนิ้วสัมผัสนะก็สามารถให้น้องๆเด็กปั๊มเติมได้เลยนะครับอ่ะ มาดูท้ายกระบะกันบ้างตัวนี้นะครับจะยังไม่มีบันไดนะบันไดที่รับน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลนะมีตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็สามารถติดตั้งกันชนท้ายเพิ่มเข้ามานะครับก็ไม่มีผลนะเลือกเลือกแบบแขนโอบได้นะครับอ่ะไฟท้ายมีการเปลี่ยนไฟท้ายมาจากไฟไฟเดิมหรือไฟหลอดไฟไส้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเหมือนปีกผีเสื้อแบบนี้นะอันนี้ก็เลือกเลือกได้ใส่ครอบไฟท้ายมาทำให้รถดูหล่อและมีมิตินะครับ ท้ายกระบะนะครับ ไล่มาทีละจุดเลยนะไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงมือเปิดนะครับตัวนี้นะครับสังเกตนะครับว่าจะมีครอบนะครับฝาท้ายมาให้นะครับเป็นฟอนต์ FORD สีแดงตัดสีดำนะครับเว้นโลโก้ Ford นะครับแล้วที่เพิ่มเข้ามานะครับกล้องมองหลังนะครับตัวนี้ sync กับหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้านในนะตัวนี้นะ ปั๊ม Ranger นะครับที่มีให้นะอันนี้เดิมๆอ่ะมันจะเป็นตัวปั๊มเข้าไปแต่ลูกค้าเลือกเป็นอะคริลิกหรือสติกเกอร์ได้นะครับกันชนท้าย เป็นของเดลต้านะครับตัวนี้นะก็จะมีห่วงลากจูงให้สองห่วงนะครับพร้อมกับไฟสองป้ายทะเบียนแล้วก็ด้านล่างจะมียางอะไหล่ให้นะครับมาดูด้านในนิดนึงแล้วกันด้านในนะครับแม็กมีการเปลี่ยนเบาะให้ลูกค้านะอย่างที่ลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้เบาะผ้านะครับด้านหลังจะเป็นเบาะแคปนะครับที่เดินด้ายสีขาวแตกอันนี้เราเปลี่ยนให้ให้มันเข้ารูปหรือว่าเข้าชุดกันเลือกเป็นด้ายสีดำนะพร้อมกับพรมกระดุมที่ติดให้นะครับของเดิมแม็กคืนให้นะเบาะคู่หน้าเป็นแอร์แบ็กสองลูกนะครับเดินด้ายด้วยสีดำนะเบาะหนังนะครับอ่ะมาดูใกล้ๆข้างในตัวนี้นะครับคอนโซลดีไซน์แบบใหม่นะสีดำตัดสีเทานะครับจอกลางนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync โฟร์ เอ เช็คตำแหน่งรถได้นั่นเองแล้วก็สามารถปลดล็อกรถระยะไกลจากมือถือได้นะครับแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะอ่ะด้านล่างจะมี Type C และ ยู เอส บี ให้นะครับแต่จะยังไม่มี Wireless Charger ให้หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แบบสั้นนะครับหก speed นะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็ช่องวางแก้วน้ำแล้วก็เบรกมือนะครับ มาที่พวงมาลัยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้ปรับระดับได้สี่ระดับนะครับรองรับหน้าจอด้านหลังแปดนิ้วนะอ่ะจะเห็นนะครับว่ามันเป็นเมนูภาษาไทยนะครับตัวนี้นะกุญแจนะครับจะยังเป็นกุญแจรีโมทนะครับแต่ยังเป็นกุญแจไขนะจะยังไม่มี push start ให้ ฝั่งขวามือด้านล่างนะครับจะมีเพิ่มเข้ามาคือไฟตัดหมอกนะครับเป็นปุ่มสีแดงๆอันนี้สามารถกดเปิดไฟตัดหมอกได้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ปรับหน้าจอได้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับกับกุญแจของเขานะเป็นยังไงกันบ้างกับ Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับให้ดูหน้าตาใกล้ๆกุญแจเป็นกุญแจรีโมทแต่เป็นกุญแจแบบไขใช้งานง่ายนะครับดังนั้นบอกเลยว่าใครกำลังมองหากระบะยกสูงสองประตูใช้งานตอบโจทย์แน่นอนนะครับกับ Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus ยังไงคลิปนี้นะครับแม็กฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามครับแล้วก็ลูกค้าที่กำลังมี plan นะครับหรือว่าวางแผนไว้จะใช้รถนะครับทักกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามานะครับทิ้งเบอร์โทรหรือ ไลน์ ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไปนะครับก่อนจากกันก็ฝาก Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus แต่งหล่อคันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันเดี๋ยวจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามครับคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ